สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็พบกับเจ้าพระยาแชนแนลนิตยสารแม่นาค ก็ฝาก สวัสดีอาจารย์ซุ้มจอมขมังเวท หลาย ๆ ท่านนะทุกท่านนะฮะ ที่ ผมคิดถึงตลอดเวลานะครับ ก็หวังว่า เดือนนี้ ใช่ไหมฮะสิ้นเดือน พี่ตุ๊กจะปลุกเสกที่สระแก้ว แล้วก็เดือนหน้าไปที่ซุ้มจอมขมังเวทปทุมธานี ก็โอเคได้เจอกันนะครับเพราะสายลุยลุยอยู่แล้ว วันนี้ครับ ได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนเก่า อาจารย์สักยันต์ที่มีรางวัลมากที่สุดในประเทศไทย <laughs> อาจารย์เขียว เขาโทรมา <coughs> หาผมบอกว่า เขาก็ถามผมตรงๆนะ ทำไมผมจึงเลือก เดินสายเดียวกับท่านอาจารย์แขก มันเป็นโอกาสดีที่ผมจะบอกให้อาจารย์เขียวอาจารย์ในซุ้มจอขมังเวทรู้อยู่แล้วถ้าอาจารย์แขกเป็นคนยังไง ใจขนาดไหนใจนักเลงขนาดไหน แต่อาจารย์เขียวไม่รู้ ผมก็เลยให้แกหูตาสว่าง <coughs> เริ่มจาก ที่ ผมใช้คำว่าศูนย์พระเครื่องฉัตรเพชรนะเอาผมไปปลุกเสกยี่กอหงที่โคราชอาจารย์เขียวก็ไป อาจารย์แขกก็ไป มันมีปัญหาเพื่อนกันรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ วันนั้นผมจะตัดปัญหาทั้งหมด มันเป็นช่วงโควิดระบาด แล้วผมอยู่ในสภาพที่ร่างกายไม่พร้อม แต่เมื่อฉัตรเพชรเขาโอเคเขาขอร้องผมก็ไปให้ในฐานะ ผมเห็นเขาเป็นเพื่อน ผมกลับมาเนี่ยอยู่ในสภาพที่เรียกว่าผมหลงทางอ่ะเพราะว่าร่างกายมันไม่พร้อมอยู่แล้วกลับมาตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ได้ GPS กลับบ้านนะ ไม่รู้แม่งผมไปอยู่ที่ไหนอ่ะ กลับมาอยู่ในสภาพมึนติ้วเลย แล้ววันรุ่งขึ้นหนังสือมันออก ผมก็เข้าไปหาท่านอาจารย์แขก ท่านอาจารย์แขกถามมาคำว่า ฉัตรเพชรให้ค่าน้ำมันคุณหรือเปล่า ผมบอกไม่ได้ให้ครับ แกก็พยักหน้า จากนั้นท่านก็โอนเงินแต่ค่าโฆษณาแม่นาคมา 100,000 บาทมีตรงไหนมั่งเนื้อในอะไรก็ตามนะฮะแล้วมีหน้าสีที่ท่านอาจารย์แขกลงให้กับอาจารย์ฆราวาสหนึ่ง ท่านอาจารย์อ๋อบ่อทองนะครับ สอง ท่านอาจารย์เอกมหามงคลนะฮะ <coughs> แล้วก็ท่านอาจารย์จ้ำศรีบุรพานะฮะและอีกท่านหนึ่งคือท่านอาจารย์สุรต๊อก ผมเรียกเต็มอัตราศึกนะฮะ หน้าละ 8,000 นะครับแล้วก็พ่อเพชร 5,000 นอกนั้นก็หน้าข้างในนะฮะทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เดือนหนึ่งก็ 100,000 บาท ท่านอาจารย์แขกโอนมา100,000 กับ 5,000 บาท ผมถามอาจารย์ครับ 5,000 คืออะไรครับ ผมช่วยพี่ชาติเรื่องค่าน้ำมัน บอกอาจารย์ไม่ต้องฮะ วันนั้นเรารับชะตากรรมข้าวสักมื้อก็ไม่ได้กินน้ำสักแก้วก็ไม่ได้กิน อาจารย์แขกบอก ธรรมดาของคน นะผมไม่คิดอะไรนะพี่ชาติ พี่ชาติอยู่ในวงการนี้พี่ชาติจะต้องทำใจ ผมไม่คิดอะไรผมไม่เขาเป็นเพื่อน นี่คือความดีอ่ะความดีของอาจารย์ และหลังจากนั้นมันก็มีพิธีปลุกเสกมาโดยตลอดใช่ไหมครับ เอาเป็นว่า อย่างพี่ตุ๊กเนี่ยไปทำพิธีปลุกเสกครั้งที่หนึ่งนะฮะไปหล่อสมเด็จพระนเรศวรที่ ผมจำไม่ผิดรู้สึกนครปฐมมั้ง ถ้าอาจารย์แขกก็ให้ค่าน้ำมันมา 5,000 ไป อีกที่หนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรี ของพี่ตุ๊กถ้าอาจารย์แขกก็ให้มาอีก 5,000 แล้วก็ไปซุ้มจอมขมังเวททุกครั้ง 5,000 5,000 ตลอด ไปปลุกเสกกันที่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ให้มา 20,000 ไปที่จังหวัดกาญ2 ครั้ง ครั้งละ 5,000 5,000 อาจารย์สุรต๊อก ไหว้ครู 5,000 แล้วไปที่สุพรรณท่านอาจารย์สุรต๊อก 5,000 จริงๆแล้วเนี่ยบอกตรงๆแล้ว เรารับมากเกินไปจนกระทั่งเราจะบอกเฮ้ยนี่ เราเห็นแก่ตัวขนาดนี้เหรอวะ ปฏิเสธอาจารย์ทุกครั้งว่าอาจารย์ไม่ต้องค่าน้ำมันมันนิดเดียว ถ้าอาจารย์แขกบอกว่าไม่เป็นไรพี่ชาติรู้ผมช่วยพี่ชาติเพราะพี่ชาติเองก็ไม่มี การเป็นนักข่าวนะฮะอาจารย์แขกเขารู้ว่าเรานี่ไม่มีจริงๆแต่เราอยู่ได้ด้วยใจผมขออย่างเดียวทำหนังสือแม่นาคทุกวันเนี่ยให้ artwork มีงานให้นักเขียนนิยายมีงานให้พวกช่างภาพมันมีงาน ผมขอแค่นี้ตัวผมเนี่ยทุกวันนี้กินข้าว กับปลาของง่ายๆอ่ะ แล้วแฟนผมก็มีรายได้นิดๆหน่อยๆจากร้านทำผมนะฮะ มันก็พออยู่ได้ มีผ่อนบ้านสองหลังนะครับ ตรงนี้ทำให้เราคิดว่า บุญคุณตรงนี้ทำให้ผมจำอยู่จนทุกวันนี้ และทุกครั้งเนี่ยอย่างและอีกทีหนึ่งไปที่ จังหวัดอะไรนะบึงกาฬอ่ะ บึงกาฬเนี่ย ที่จะ20,000นะ มันอะไรมากมายขนาดนั้นท่านบอกเนี่ยว่าหนึ่งค่าใช้จ่ายและสอง ค่าแรง อุตส่าห์ปิดร้านแฟนปิดร้านมาคือผมอยู่ในสภาพไม่ไหวจริงๆในการขับรถเนี่ย ไม่ไหวจริงๆบ้านมันหมุนไอ้โรคบ้าเนี่ยไม่รู้แม่งมันเกิดผมได้ยังไงหลังจากผมฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยโรคเก่าๆแม่งกลับมาหมดเลย ก้าวแรกที่เราเจอเนี่ยถ้าอาจารย์แขกจะถามพี่ชาติกินข้าวยัง พี่ชาตินอนที่ไหน เป็นการแสดงให้เห็นว่าท่านอาจารย์แขกมองผมเหมือนญาติคนหนึ่งเลยทำให้ผมมีความรู้สึกแบบ คนคนนี้มีบุญคุณกับเราจริงๆไม่ผิดเลยที่เราเลือกท่าน อาจารย์เขียวไม่ใช่ไม่ดีอาจารย์เขียวก็ช่วยผม ตอนหนังสือแม่นาคเนี่ยมันมีปัญหา กับหนังสือเจ้าของหนังสือแม่นาคผมฝากอาจารย์แขกลงข่าวลงข่าวไหว้ครูเสือกตัดออก กับผมขาดกันน่ะ ผมบอกคุณตัดอาจารย์แขกออกคุณรู้ไหมคุณกับผมเดินคนละทางนะ มึงอยากเดินก็ไปสิ โรงพิมพ์ร้านเพจทุกคนอยู่กับผมหมด เป็นยังไงสุดท้าย ผมก็ได้ทำหนังสือแม่นาคผมจดทะเบียนหัวเรียบร้อย จดทะเบียนกับหอสมุดเรียบร้อยขึ้นกับสันติบาลเรียบร้อย ท่านอาจารย์แขกช่วยผมมาโดยตลอด ด้วยเหตุนี้หลายคนจึงสงสัย แม้แต่ทีมงานของผมบอกพี่ชาติทำไมพี่ชาติทำ YouTube ให้อาจารย์แขก ได้ไหมบอกผมไม่สนใจเรื่องเงินนะแต่ผมช่วยอาจารย์ท่านนี้มันคือการตอบแทนบุญคุณ ผมเคยพูดกับพวกคุณแล้วใช่ไหมถ้าหากใครมีบุญคุณกับคุณเนี่ยเขาให้คุณ1,000เนี่ยคุณต้องตอบแทนเขาเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ใช่เขาให้คุณ1,000มึงก็ให้เขา1,000อย่างนั้นไม่ใช่คน ผมจะพูดอย่างนี้ตลอด แล้วทุกครั้งที่อย่างอีกทีหนึ่งอ่ะหลายคนอาจจะไม่จำอย่างท่านอาจารย์อ๋อเนี่ย วันนั้นความซวยอ่ะตังเสือกลืมมาไปหิวข้าวตาหูลายเลยเข้าไปถึงปั๊บ พูดกับอาจารย์อ๋อตรงๆอ่ะ น้ำใจของอาจารย์อ๋อนะให้แฟนอ่ะ ให้คุณปุ๋ยอ่ะ ไปซื้อข้าว หอยทอดข้าวอันนี้มันถุงใหญ่มาเลยอ่ะ นี่จำใส่หัวจนทุกวันนี้จึงบอกท่านอาจารย์อ๋อท่านอาจารย์แขกเนี่ย สองท่านเนี่ยมีอะไรเนี่ยเรียกใช้ได้เลยบุญคุณมันเราเป็นคนบ้านนอกไอ้ห่าเราจำตรงนี้ได้บุญคุณมันอยู่ในหัว พ่อสั่งสอนมาตลอดเวลาว่าอย่าลืมบุญคุณคนนะอย่าหักหลังเพื่อนนะ ฉะนั้นซุ้มจอมขมังเวทสบายใจได้คบกับคนชื่อชาติจากปัญญาไม่มีด่าลับหลัง ไม่มีแทงใครลับหลัง แต่พวกคุณจะด่าผมลับหลังแทงผมลับหลังก็ได้ ผมบอกเลยบางคนเนี่ยก็มองผมด้วยสายตาดูถูก โอเคก็ไม่ต้องร่วมงานกัน ผมก็ไม่ไปงานคุณ แต่ผมบอกกันนะงานอะไรก็ตามนะ ขึ้นซุ้มเพจจอมซุ้มขมังจอมขมังเวทผมไป แล้วเรื่องค่าน้ำมงไม่ต้องให้น้ำมงน้ำมันค่ากินไม่ต้องให้ผม แต่โดยมารยาทสิ่งที่ผมอยากได้ฟังนะ พี่ชาติกินข้าวยัง พี่ชาตินอนที่ไหนผมขอให้ได้ยินคำนี้ขอได้ยินแค่นี้ แต่คุณไม่ต้องมาช่วยผมนะผมมีตังค์ ไม่ต้องถามเลยว่าผมมาจากไหนนะ ผมทำงานหนัก ส่วนหนึ่งถ้าอาจารย์แขกช่วยสอง อายุอย่างผมเนี่ยลูกสาวผมก็ช่วยผมทุกเดือนบอกพ่อถ้าพ่อไม่ไหวก็หยุดเถอะเราก็บอกเป็นความสุขของพ่อลูก บางทีแบกกล้องไปอ่ะอย่างท่านอาจารย์เป่าโอ้โหประทับใจเลยบอกพี่ชาติไปนอนไปนั่งพักเถอะไปสภาพจะไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะ คือ เราอยู่ในซุ้มจอมขมังเวทเราตัวลุยไงแล้วมีกลุ่มหนึ่งไงไอ้ห่ามันประเภทจ้องดูซิว่ามึงจะถ่ายดีขนาดไหน มันฟัดกันมาตั้งแต่พออยู่ในหนังสือพิมพ์รายวันละ ไอ้คนกลุ่มเนี้ยเราก็แข่งกันนะฝีมือ พวกมึงไม่มีงานอยู่แล้วตอนเนี้ยไอ้นบท่าพระจันทร์อะไรก็ตามเนี่ยพวกเนี้ยอยู่ศักดิ์สิทธิ์อยู่นโมเนี่ยเอ้ยไม่มีนโมอยู่ศักดิ์สิทธิ์ ล้มหายตายจากแต่ผมยังมีงานทำอยู่ ด้วยเหตุนี้ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้อาจารย์เขียวฟังเนี่ย อาจารย์เขียวจึงบอกอาจารย์แขกเป็นคนอย่างนี้เหรอบอกใช่นี่แหละอาจารย์แขกผมจึงอยู่ตรงนี้ ผมไปถ่ายรูปให้คุณที่สระบุรีคุณไม่เคยถามเรื่องค่าน้ำมันผมเลย ทั้งที่คุณไปจ้างคนอื่นมาถ่าย จ้างคนอื่นมาถ่ายนะแต่รูปถ่ายใช้รูปกูอะ เพราะฝีมือมันต่างกัน ผมบอกเลยบางทีนะ นิดนึงอะคนเราอะแสดงความน้ำใจจริงใจต่อกันแล้วอีกอย่างหนึ่งอยู่ในวงการเดียวกันนะอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเลย นะครับสามัคคีกันไปเถอะ วงการวัตถุมงคลหลายคนบอกวงการวัตถุมงคลตายแล้วตายอะไรล่ะ ของ หลวงพี่แจ้ วัตถุมงคลขายได้วันเป็นแสนน่ะ คนไทยมันต้องการวัตถุมงคล คนไทยมันมีความเชื่อในวัตถุมงคล ครูบาอาจารย์บรรพบุรุษของเราทำมาดีอยู่แล้วอะ เราก็สืบต่อมา คนไทยผมบอกเลยนะผมอยู่ในสายนี่นะ ทุกคนบอกครับพี่ชาติวัตถุมงคลของอาจารย์แขกโอเคใช้ได้ มีของคนอื่นอีกไหมบอก คุณเช่าเขาวัตถุมงคลของอาจารย์แขก คนอื่นผมไม่รู้แต่ ถ้าหากว่าทำดีเท่ากับคนอื่นอาจารย์แขกไม่ทำอาจารย์แขกต้องทำดีกว่าคนอื่น ฉะนั้นอาจารย์ซุ้มจอมขมังเวทจำคำผมไว้นะคุณทำขึ้นมา ไม่มีที่ลงบอกผมผมลงให้ฟรีเลย ไม่ใช่ร่ำรวยนะแต่เพื่อนต้องให้เพื่อนต้องให้ใจเพื่อน พวกเราเนี่ย หลายคนมองอาจารย์แขกผิดนะ อาจารย์แขกผมต้องกราบขอโทษอาจารย์จริงนะที่อาจารย์บอกไม่ต้องให้ไม่ให้ผมพูดเรื่องนี้กับใครอาจารย์อย่าโกรธผมแต่ผมต้องพูดอาจารย์ไม่ต้องปิดทองหลังพระอีกต่อไปแล้วทุกคนต้องรู้ความเป็นจริง ทุกครั้งที่มีงานขยับไปเนี่ยสตาร์ทรถชึ่งเนี่ย อาจารย์คิดอยู่อย่างเดียวว่าไอ้ชาติมันต้องมีค่าใช้จ่ายไอ้ชาติมันต้องมาค่าใช้จ่าย จริงๆแล้วอ่ะผมไปเพื่อรับใช้ซุ้มจอมขมังเวทและตอบแทนบุญคุณของอาจารย์ ฉะนั้นท่านผู้อ่านแม่นาคนะครับ ที่สงสัยว่าทำไม อาจารย์เขียวอาจารย์เทพอาจารย์ตรงนี้อะไรทำไมจึงหายไปจากแม่นาค คือหนังสือแม่นาคมันมีโควต้าในการลงโฆษณาไม่ใช่ว่าประเภทจับยัดแม่งเต็มไปเลยมันไม่ใช่ฮะ เราจะจำกัดว่าไม่เกิน10หน้า10หน้าเกินกว่านั้นผมก็โดนด่าแม่สิ ไม่ได้ครับไม่ได้ นะฮะตราบใดที่ผมยังรับใช้อาจารย์อยู่อาจารย์แขกอยู่เนี่ย <coughs> ต้องกราบขออภัยฮะ พูดตรงๆก็ได้ ล็อกที่แล้วเนี่ยที่บ้านผมคอมมันเสียเอาช่างมาซ่อมเนี่ยแม่งเสือกติดโควิด แต่ผมรอดนะผมไม่เป็นแต่แฟนผมมารับกรรมเต็มๆเลย แต่ผมนี่เป็นอะไรไม่รู้อะโรคร้ายไม่เคยมาเจอกับตัวผมเลยแต่แฟนนั้นน่าสงสารปิดร้านร่วม10 วันน่ะเนี่ยอาการดีขึ้นและหายแล้วตอนนี้ รายได้แม่งไม่มีแม้แต่บาทเดียวเลยโอ้โห โชคร้ายจริงๆ โอเคนะครับ ท่านผู้อ่านแม่นาคเข้าใจนะครับว่าทำไมหนังสือแม่นาคจึงมีท่านอาจารย์แขกผมเลือกเองครับผมเลือกของจริงนะฮะอาจารย์หลายๆท่านก็อยากลงนะฮะผมก็บอกว่าขอผัดผ่อนเวลานิดนึงเดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มหน้าให้นะฮะเรื่องเงินเรื่องอะไรมันก็เป็นไปตามค่าใช้จ่ายจริงนะครับอย่างของท่านอาจารย์แขกเนี่ยเกรงใจท่านมากเลยก็ขอตามค่าใช้จ่ายจริงท่านก็เมตตาให้มาเกินตลอด <coughs> ยังไงนะครับ เป็นห่วงท่านอาจารย์ซุ้มจอมขมังเวทหลายๆท่านในการพิธีปลุกเสกนะเรื่องแมสเนี่ยสำคัญนะท่านอย่าได้ถอดไปเด็ดขาดเลยอย่าพลาด นะฮะ โควิดที่น่ากลัวเพื่อนผมไปกินเลี้ยงรุ่นเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วติดโควิด ผมโชคดีไม่ไปกับมันนะถ้าไปกับมันป่านนี้เรียบร้อยไปแล้ว อย่าไปล้อเล่นนะครับโควิดเนี่ยนะครับเป็นห่วงท่านผู้อ่านหนังสือแม่นาคเป็นห่วงเพื่อนอาจารย์ซุ้มจอมขมังเวท วันนี้ผมให้อาจารย์เขียวท่านเข้าใจในตัวท่านอาจารย์แขกแล้ว ผมรู้สึกผมสบายใจเพราะอาจารย์เขียวก็คือเพื่อนผม ผมบอกแล้วนะ คุณแตะใครแตะ อย่าแตะอาจารย์คนนี้เขาคือญาติผู้ใหญ่ที่ผมนับถืออย่าแตะอาจารย์ซุ้มจอมขมังเวทเพราะทุกคนคือเพื่อนผม อาจารย์เขียวว่าเข้าใจ โอเคครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอาจารย์ฆราวาสทุกท่านนะแล้วเรามารวมพลังทำวัตถุมงคลดีๆให้กับผู้บริโภคลูกศิษย์ลูกหาเขาพร้อมจะบูชาครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ